เช้าวันอังคาร พ่อมาส่งผมที่สถานีรถไฟธนบุรี ทั้งที่ความตั้งใจเดิม ผมอยากเดินทางมาคนเดียว แต่บางทีแผนเล็กๆของเราก็เปลี่ยนไปโดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล ผมซื้อตั๋วโดยสารด้วยเงิน 35 บาท จากสถานีธนบุรีสู่สถานีถ้ำกระแซ ไม่นานรถไฟสายเก่าก็ค่อยๆแล่นมาจอด ผมคงเริ่มหลงรักการเดินทางแบบนี้โดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่แค่การเดินทางอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ผมมองเห็นโลกมากขึ้น โลกที่มีมากกว่าการเดินทาง โลกที่ไม่ได้สนใจว่าความคิดของเราจะถูกหรือผิด ความรู้สึกตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ความรู้สึกเหล่านี้ของผมคงหายไปตั้งแต่เมื่อ1 ปีก่อน โดยที่ผมเองก็ไม่รู้ตัวว่าความสุขของการเดินทาง ความสุขของการมีชีวิตนอกกรอบ มันได้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา คล้ายกับความรู้สึกบางอย่างของมนุษย์ ที่ผ่านมาเร็วและจางหายไปอย่างเงียบๆผมมองออกไปจากหน้าต่างรถไฟ มันคงคล้ายกับภาพที่เคยมองจากหน้าต่างในห้องเรียน มีคุณป้าคนหนึ่งเดินขายของบนรถไฟ คุณป้าบอกว่าขึ้นมาตั้งแต่นครปฐม ขนาดขนมจีบกล่องนี้ยังแค่10 บาทเอง ลมโกกริมหน้าต่างกับวิวด้านนอกคงจะเป็นภาพที่หาดูได้ง่าย ตอนที่เรานั่งกินข้าวอยู่บนรถไฟ การเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่พิเศษสำหรับใคร แต่มันพิเศษสำหรับผม เพราะมันไม่ได้พาผมไปแค่ถ้ำกระแซ แต่มันพาผมกลับมาหาความรู้สึกที่หายไปนาน ไม่นานนักรถไฟก็มาถึงจุดหมายแรกของการเดินทาง สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแควใหญ่ หนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย สะพานแห่งนี้เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2486 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ครั้งหนึ่งมันเคยถูกทำลายลงจากเหตุการณ์ความขัดแย้งในสงคราม รัฐบาลไทยเข้ามาบำรุงรักษาจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ผมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ถ้ำกระแซ เป็นสถานีรถไฟเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาและริมหน้าผาแม่น้ำแคว ที่นี่คือหนึ่งในจุดสำคัญของทางรถไฟสายมรณะ เป็นเส้นทางที่ผมตั้งใจมาเยือนด้วยตัวเอง คุณลุงขายของเล่นบอกผมว่า ถ้าเอามือไปแตะผนังแล้วอธิษฐานพรนั้นจะสมหวัง ผมหันมองรอบตัวกลับไม่เห็นใครกล้ายื่นมือไปแตะผนังหิน ผมเองก็รู้สึกลังเลเกินกว่าจะทำตาม สุดท้ายทำได้เพียงขอพรอย่างเงียบๆ ทางรถไฟสายมรณะที่แลกมาด้วยชีวิตของเชลยศึกนับหมื่น จะมีสักกี่ครอบครัวที่ยังไม่รู้ว่าร่างของคนที่พวกเขารักยังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ เส้นทางรถไฟเลาะเลียบริมผาแคบจนแทบไม่เชื่อว่าจะมีรถไฟวิ่งผ่านได้จริง เบื้องล่างคือแม่น้ำแควน้อย เบื้องหน้าคือหินผา และลึกเข้าไปคือถ้ำกระแซ สถานที่เงียบงันแต่แฝงไปด้วยเรื่องราวมากมาย ไม่นานรถไฟก็จอดที่สถานีถ้ำกระแซ ผมมีเวลาแค่1 ชั่วโมงในการเที่ยวก่อนที่รถไฟจะมารับ เท่าที่ผมเห็นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่คงจะเป็นชาวต่างชาติซะมากกว่า ผมเดินทางไปยังถ้ำกระแซ แต่ก็มีกลุ่มคุณป้าเสื้อสีเหลืองอารมณ์ดี ให้ผมชิมกล้วยทอดหลังลงรถไฟมา นี่คงจะเป็นน้ำใจของคนแปลกหน้า ที่เราไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ ผมเดินบนไม้หมอนรองรถไฟ ทำให้คำนี้ผุดขึ้นมาในความคิด หนึ่งไม้หมอน หนึ่งชีวิต คำนี้คงจะไม่เกินจริง ถ้ำกระแซตั้งอยู่ริมหน้าผาสูงชัน เลียบแม่น้ำแควน้อย เป็นหนึ่งในจุดที่ทางรถไฟสายมรณะตัดผ่าน ถ้ำแห่งนี้เคยเป็นที่พักพิงของเชลยศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แม้จะเป็นเพียงช่องเขาเล็กๆ แต่ถ้ำกระแซกลับบันทึกเรื่องราวไว้มากมาย เสียงรถไฟที่แล่นผ่านหน้าผา ยังคงเตือนใจผู้มาเยือนถึงอดีตอันโหดร้ายที่ไม่ควรถูกลืม ผู้คนเข้ามากราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อถ้ำกระแซ ความเชื่อที่ว่าเต่ากลายเป็นหิน และหินกลายเป็นคน ผมเดินลึกเข้าไปข้างในถ้ำกระแซ ขนาดสะพานยังเป็นไม้เลย แม่น้ำทั้งสองฝั่งเชื่อมต่อกันด้วยธรรมชาติ ในวันที่เราอ่อนแอลง ทั้งภายในใจหรือภายในความคิด ธรรมชาตินั่นแหละจะช่วยบำบัดเราให้กลายเป็นคนเดิม คนที่ดีที่สุด รถไฟสายแรกมาส่งผมยังสถานีสะพานแควใหญ่ สถานีที่ผมคงจะพลาดโอกาสได้เที่ยวน้อยที่สุด ในวันที่ผมอ่อนแอ แต่มันกลับทำให้ผมพลาดสิ่งดีๆน้อยลงไปทุกวัน สิ่งดีๆที่เทคโนโลยีไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ แล้วคุณล่ะ พลาดสิ่งดีๆในทุกวันหรือเปล่า แล้วเจอกันทริปหน้า